สวัสดีเช้าวันที่ 5 สิงหาค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาหลกกล้า กล้าผง กล้าผงพี่น้อง
ยายซิม กินข้าวแล้วบ่ มาเด้อ
หลก หลก ผู้เฒ่าหลก ใส่แรงงาน สว มื้อนี้หลกกล้า พู้น ผู้หนึ่งขี้คร้านเว้านำหมู่ยืนจึ่งผึ่งอยู่
อ้ายกูก็ยังอยู่ตัว บ่ทันได้ดำนาแต่จะบังมาแม่
กล้างามแฮงพี่น้อง มาเด้อ หลกกล้าซอยกัน พู้น มีหม่องนั่ง ดีค่ะ มื้อนี้ช่องแก่นนภา Channel ก็สิพาพี่น้องมาดำนาเนาะค่ะเนาะ หว่านบ่ออกค่ะพี่น้อง เพราะว่าหว่านยามใดก็ฝนก็ตกมาใส่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดยากเอาโพด เฮ็ดนาก็ได้ ข้าวหว่านไว้ก็มีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย จั่งมาแต่ไส บักหอยก็หลาย ดำนา ดำนา พี่น้อง โอ้ย คุณยายสู้ชีวิตขนาดเลยพี่น้องเอ้ย คุณยายข้อยสู้ชีวิตแฮง มีฮอดไม้กันเท้า ดำนานะคะพี่น้องเด้อ คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน เพิ่นสิว่าขี้คร้านเนาะจ้ะพี่น้อง ดำนาตากฝนค่ะพี่น้อง ดำนาแข่งฝน ไผบอกมันอยากหว่านบ่ออก น้ำมาหลายเนาะ น่ะมืออาชีพข่อยเบิดเพิ่น นี่ บรรยากาศ บรรยากาศดำนาฝนตกปรอยๆ นะคะพี่น้อง เปิดแอร์บ่พ่อใหญ่ <laughs> อย่ามาถามอยู่นี่ได้แล้ววะ <laughs> หนทางยังอีกยาวไกลนะคะ พู้น ป้าเล่ๆ พู้นพี่น้อง